เอามาอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ใครได้เคยไปห้างสรรพสินค้าบ้าง ใครเคยเข้าห้องน้ำสาธารณะบ้าง ถามแบบนี้เพราะอะไรเพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยไปเข้าห้องน้ำสาธารณะอยู่แล้ว และคำว่าห้องน้ำสาธารณะนั่นหมายความว่าทุกคนสามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้ เขาจะแยกเป็นห้องน้ำชาย
อืม
ห้องน้ำหญิง และห้องน้ำผู้พิการ
เออแบ่งกัน
นะ แยกเป็นแบบนี้ ซึ่งวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ห้องน้ำชายคุณผู้ชม
มีอะไรอ่ะ
เพราะดาราท่านนี้เขาเข้าห้องน้ำชาย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และถามว่าทำไมถึงเป็นข่าว
เออ
เป็นข่าวเพราะว่าดาราท่านนี้เขาไปปัสสาวะตามปกติ
ก็ลองให้เขาเข้าห้องน้ำหญิงสิมันจะเป็นยังไงล่ะ
อ่ะ ถูก มันก็จะแปลกๆ เขาเข้าห้องน้ำชายตามปกติ ยืนปัสสาวะอยู่ สายตาเนี่ยเหลือไปเห็นคุณผู้ชม สิ่งที่หลายๆคนบอกว่าฉันคุ้นเคยดี นั่นคือถุงยางอนามัย
เออ
ซึ่งเป็นถุงยางอนามัยที่ใช้แล้ว วางอยู่บนโถปัสสาวะ อ่า มันไปอยู่ได้อย่างไร แล้วห้องน้ำสาธารณะ มันมีถุงยางใช้แล้วได้อย่างไร คุณบอลค่ะคุณผู้ชม คุณบอลวิทวัสเนี่ยนะเขาบอกว่า เขาไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน กับถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วและถูกตั้งวางไว้ ตรงห้องน้ำสาธารณะตรงนั้น คือของจริงคือเปียกมากๆ ไม่อยากเห็นภาพนี้คนเดียว ของใครรายงานตัวด่วน
ฝนตก ฝนตกหรือเปล่าที่มันเปียกเปียกแปลว่าอะไรต้องขยายความให้ชัดคำว่าเปียกอาจจะโดนแบบก็ฉี่ใส่แล้วมันก็เปียกของมันอยู่แล้วหรือยังไง
ฉี่ อ่า ผ่านการใช้แล้วว่า
อ๋อเหรอ
ก็มันถูกคลี่ออกมาแล้วอะ
แล้วก็
คือถุงยางอนามัยคุณผู้ชม ถ้าผ่านการฉีกฟอยล์ออกมาเนี่ย นั่นหมายความว่า ผ่านการใช้แล้ว หรือว่าอาจจะต้อง
เอาไปเป่าเป็นลูกโป่งหรือเปล่า
แล้วจะไปเป่าอะไรกันในห้องน้ำสาธารณะ
Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ยแอบเป่าทำเซอร์ไพรส์ไงเดี๋ยวเอามาเป่าในห้องน้ำเดี๋ยวแฟนเห็นแล้วออกจากห้องน้ำก็มาเป็นแบบลูกโป่งสวรรค์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ อืม ไม่น่าจะนะ
เออ
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้
<laughs>
ถ้าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาเล่าให้เราฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะ เขาบอกว่าคุณบอลเนี่ยเขาก็ตกอกตกใจอะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น และไม่คิดว่าจะเจอถุงยางอนามัยในห้องน้ำสาธารณะ แต่วิธีการแก้สิ่งที่สำคัญคือเวลาถ้าคุณจำเป็นที่ต้องใช้ถุงยางอนามัยในบริเวณตรงนั้นจริงๆเนี่ย
เดี๋ยวตรงนั้นคือใน
เก็บให้ห้องน้ำสาธารณะไงสมมุติว่า
ในห้องน้ำ
ถ้าใครไปกินข้าวกันในนั้น
เออเออเออ
แล้วต้องใช้ถุงยางอนามัยหรือว่าไป featuring กันตรงนั้นในที่ลับตาคนมันไม่ไหวจริงๆ ไปโรงแรมไม่ทันการ ขับรถไปไหนไม่ทัน อยู่ตรงนั้นใช้ถุงยางอนามัยถูกต้องแล้ว คือการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทางเพศสัมพันธ์ แต่สิ่งที่สำคัญมากๆ คือใช้แล้ว ทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง
เออ
กระดาษทิชชงทิชชู่ใส่ห่อไปให้เรียบร้อยแล้วก็ทิ้งขยะไม่ใช่ไปวางแหมะไว้ให้คนอื่นเห็นอีกเชื้อโรคมันก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคทางติดเอ่อติดต่อทางเพศสัมพันธ์รวมไปถึงโรคต่างๆว่าอาจจะติดได้คุณแสดงว่าคุณต้องเคยแน่เลย
ห้องน้ำ ใช่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยเราเก็บดีหรือเปล่า
อ่ะ ต้องถามว่าห้องน้ำย่านไหนด้วย
<laughs> ง่ายจะตายก็ไม่ต้องใช้ถุงยางอนามัย
แล้วยังไงคะ สดเลยเล็กชิ้นสดเงี้ยเหรอ
คุณ ห้องน้ำเนี่ยมันมีแค่ไม่ไปอึก็ไปฉี่
อ่ะ แต่บางคนไงมันไม่ทันการ
ยังไงมันเลี่ยราดหมดแล้วเหรอ่
อาบางคนมันเรี่ยราดหรือว่าบางคนเนี่ยเข้าห้องน้ำชายแล้วรู้สึกว่าเห็นโถปัสสาวะและอารมณ์มันขึ้นมีอารมณ์ขึ้นมาในทันทีก็เลยขอนิดนึงแล้วกันหยิบถุงยางอนามัยที่พกมาในกระเป๋าจากบ้านแล้วก็
เออ แกะเลย
แกะเลยแล้วก็ใช้เลย
แล้ว แล้วก็ทิ้งเลย
ใช่
โอ้ยอย่างนี้จับดีดเลย
มันมีมะคนที่เห็นโถปัสสาวะแล้วอารมณ์ขึ้นอย่างเงี้ย
ทำไมอะเดี๋ยวนี้โถปัสสาวะมันยังไงอะมันทำออกมามันได้สวดส่งแล้วมันดูแบบ
มีมะ
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
เพราะเขาบอกว่าพื้นที่ห้องน้ำสาธารณะโดยเฉพาะห้องน้ำสาธารณะชายเนี่ยเป็นจุดนัดพบอีกจุดหนึ่งนะ
อุ้ย
อันเนี้ยคือ
มันไม่มีที่ในการนัดพบที่มันทำให้โรแมนติกหรือว่ากลิ่นมันดีกว่านั้นแล้วเหรอ
แล้วคุณจะไปนัดพบในร้านไก่ย่างเหรอคะหรือว่าคุณจะไปนัดพบหน้าร้านข้าวแกงหน้าฟู้ดคอร์ทอย่างเงี้ยเหรอ
ตายแล้ว จะเจอกันทั้งทีต้องไปนัดกันในห้องน้ำ
อ่า
เริ่มต้นชีวิตคู่ดีๆเนาะ
ใช่ เริ่มต้นชีวิตคู่และชีวิตคลี่ <laughs> ในห้องน้ำสาธารณะนั่นเองค่ะโอ้อวสานอาหารของเราเลย
เอ อ
<laughs> ว่าจะกินข้าวอยู่พอดีหลายๆคนบอกว่าหยุดพักกินข้าวก่อนดีกว่าอ่ะคุณผู้ชม
<laughs> เออ ไม่ไหวอ่ะ